ครับพี่น้องครับ ฮ้อนแดดขนาดเลยพี่น้อง ซ่อมให้ก่อนเด้อ มือบวมพร้อมแตนตอดมือบวมแล้วก็เกี่ยวหญ้ามาประมาณหนึ่งฮ้อนแดดครับขณะนี้ใกล้จะเที่ยงแล้วพี่น้อง เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบสี่นาทีครับ เกี่ยวได้วางไว้สองกองแล้วก็ กับกระสอบครึ่งครับวางบนกระสอบครึ่ง แล้วก็พื้นที่นี่พี่น้อง พื้นที่นี้ก็เป็นการเกษตรมาก่อนนะครับ นี่จะเห็นได้ว่านี่ นี่ต้นมะนาวครับต้นมะนาวต้นบักนาวเลยนี่พี่น้อง ต้นบักนาว ปุ่นยาวมาแต่ทั้งปุ่น แล้วก็มีตะไคร้หอม มีตะไคร้หอมมีชะอม มีชะอมมีขี้เหล็กมีอิหยังหลายๆแนวครับทั้งกลาง ต้นบักนาวนี่ก็ต้นหนึ่งบักนาว นี่ จะเห็นได้ว่าเป็นพื้นที่เกษตรมาก่อนนะครับ แล้วเขาเลิกครับเพราะว่าผมเห็น ท่อสายยาง พี วี ซี ท่อ อ่าก๊อกลงก๊อกน้ำอยู่กลางๆนั่นหลายหลายอันอยู่ครับผม พิสูจน์ได้ว่าตรงนี้เป็นพื้นที่เกษตรมาก่อน เนาะเป็นพื้นที่เกษตรมาก่อนแต่ว่า อาจจะเกิดอะไรสักอย่างหนึ่งเขาเลยเลิก ปล่อยให้หญ้าท่วม พี่น้อง นี่แหละการเกษตรบ้านเรา พักลมพักลมก่อน อันนี้ก็ต้นยางนา ต้นยางนาบักใหญ่เลยหลายปีเลยเป็นสิบยี่สิบปีสามสิบปีเลยเนี่ย ต้นประมาณนี้ก็ประมาณยี่สิบสามสิบสี่สิบปีแล้วครับ ยางนา มีหลายต้นมีหลายต้นปุ่น แล้วก็ต้นที่ล้มลง อ่า เกิดจากสาเหตุใดบ่รู้กึ่งกึ่งออกล้มไปเลย ต้นนี้ หวังว่ามันจะเกิดเห็ดละโงกแต่มันสิโอ้บ่แม่นเกิดเห็ดขอนเห็ดขอนมันสิเกิดหรือบ่เกิดบ่รู้คือกัน ให้พี่น้อง นำเสนอว่า เห็นบ่พื้นที่เกษตรเก่าเมื่อก่อน ปลูกมะนาว ปลูกชะอม ปลูกตะไคร้หอมครับ หวังสิเฮ็ดเป็นพื้นที่การเกษตร เพื่อให้มีผลผลิตส่งตลาดเนาะ เอาไปมามันบ่ง่ายพี่น้องเห็นบ่เขาก็เลยปล่อย อ่า ผมก็ไปเห็นบ่อน้ำนำแต่ว่าเขาอาจสิมีบ่อน้ำอยู่ในบ่ก็ได้บ่เข้าไปเบิ่งจักเทื่ออาจสิมีบ่อน้ำอยู่ใน อาจสิมีบ่อน้ำอยู่ในพุ่น นั่นล่ะเขาจังเฮ็ดเกษตรบัดนี้ ปล่อยฮ้าง ลักษณะเดียวกับหลายๆที่เลยครับปล่อยฮ้าง แถวนี้หลายๆที่ปล่อยฮ้างคันบ่ปล่อยฮ้างก็นี่ ต้องมาปลูกมันสำปะหลังถิ่มไว้จังซี่ครับพี่น้อง ปลูกมันสำปะหลังถิ่มไว้จังซี่ เกษตรเกษตรแบบอ่า เกษตรแบบสวนน่ะเป็นพืชสวนน่ะบักนาว บักนาวบักสีดา บักเขียบบักเงาะ บักทุเรียนบัก อ่าหลายๆบักบักชะอมบักผักหยัง นี่แหละของผมก็คือกันของผมก็ปล่อยฮ้างไว้ เพราะว่า มันบ่ง่ายพี่น้องมันบ่ง่ายสิสิรักษาให้มัน รอดให้มันใหญ่แล้วก็ถึงรักษารอดใหญ่ไปได้ก็ เวลามันมีหลายบัดนี้พี่น้องขายส่งตลาดถูกกดราคาเด้พี่น้อง ถูกกดราคาถูกกดราคา ผมก็เลยผมก็เลยเซาครับ เพราะว่าผมปลูกตะไคร้แต่ก่อนน่ะ เอาไปส่งตลาดไปส่งแม่ค้าเขาก็บอกว่าโอ้ย คือหัวน้อยแท้ว่าซั่น อ่าโทรศัพท์ฮ้อน เดี๋ยวลบก่อน โทรศัพท์ฮ้อนครับตัดเลยครับ เขาบอกว่าแทนที่สิได้โลละโลละสิบบาทครับตอนแรกผมไปส่งตะไคร้ หัวใหญ่ส่ำหัวใหญ่ส่ำปูมือจักหน่อยหนึ่งใหญ่กว่านี้จักหน่อยหนึ่งเขาบอกว่าให้สิบบาท พอแต่ลดลงมาส่ำนี้ให้แปดบาท พอแต่ลดลงมาอีกหน่อยหนึ่ง เหลือห้าบาทครับ เหลือห้าบาท อ่าตะไคร้กอหนึ่งมัดหนึ่งสิบบาทนี่ สิบบาทห้าบาทเทื่อสิมัดได้พี่น้องมันก็ มันก็โดน ผมก็เลยโอ๊ยเมื่อยบ่บ่เอาดอกเซาเซาเพิ่นก็สิคือกันกับผมแหละผมว่าเนาะเวลาเฮ็ดไปเฮ็ดไปมัน ผลผลิตมันบ่สมกับค่าเมื่อยนะก็เลยต้องเลิกไป นั่นล่ะซุมื้อผมก็ยังมาเฮ็ดหาเฮ็ดหา งานออนไลน์กับเลี้ยงงัวพี่น้อง เป็นหยังจั่งยังเลี้ยงงัวอยู่เพราะว่ามันเฮ็ดได้แนวเดียวเพราะว่างัวนี่มันมันแพร่พันธุ์ไปได้โดยที่เรา บ่ต้องไปบ่ต้องไปเมื่อยบ่ต้องไปอันแนวอื่นแบบว่าหดน้ำหดท่านะแต่ว่ามันก็สิลำบากนำการหาหญ้าเลี้ยงกับไอ้การผสม ผสมเทียมแหละเกิดว่าบ่มีตัวผู้เนาะแต่ว่าคันเกิดมันมีตัวผู้พี่น้อง มันมีตัวผู้เนี่ย เราบ่ยากเลยเราก็ปล่อยให้มันหากินนำฝูงมัน แต่ว่าก็พยายามเปลี่ยนตัวผู้เอาเนาะพยายามเปลี่ยนตัวผู้อย่าเอาแต่ตัวผู้เก่าๆลูกมันสิแคะสิน้อยลงเนาะ นั่นล่ะผมจึงคิดว่าเลี้ยงงัวดีกว่าสิไปเฮ็ดเกษตรแนวอื่นเพราะว่า ยากยากที่สิเจริญรุ่งเรืองแถวนี้ มันเป็นพื้นที่โคกนำ แล้วก็ มันมีอุปสรรคหลายแนวที่สิเฮ็ดให้มันสำเร็จ เพราะฉะนั้นผู้ใดผู้ใดเฮ็ดเกษตรบ่สำเร็จ ลองอวยมาหา งานออนไลน์คือผมเด้อครับเด้อ ตอนนี้ผมก็ขายครีมกันแดดอยู่ คันพี่น้อง บ่มีความรู้ก็มีทีมงานสอนให้เนาะ อาอย่าสุพากันย้าน อาจย้านแต่ว่าเฮ็ดบ่เป็นเฮ็ดบ่ได้ เกิดมาคนเรามันบ่เป็นซุคนน่ะพี่น้องมันต้องศึกษามันต้องเรียนรู้ เนาะ ผมก็บ่ได้เป็นแต่ก่อนผมก็ย้านคือกันกับพี่น้องล่ะย้านถูกหลอก แต่ว่าแฮ่งเราย้านมันแฮ่งแต่พ้อตั่ว มันเป็นกฎจักรวาลเด้อ ยิ่งเรากลัวสิ่งใด เราคิดสิ่งใดสิ่งนั้นจะมาหาเราเจ้าคิดย้านแต่เจ้าถูกหลอก คนมักหลอกมันสิมาหาเจ้าเพราะว่ามันมันเป็นสมองเจ้าสั่งงานเจ้าเข้าใจ ถ้าเข้าใจเรื่องกฎจักรวาลแล้ว เราจะเข้าใจนะครับนะ ครูเขาสอนบอกว่า เราคิดสิ่งใดเราคิดแต่ว่ากลัวโดนหลอกกลัวโดนหลอก อ่าเราก็จะโดนจริงๆเพราะว่าสมองเราสั่งอย่างนั้น ถ้าเราคิดว่า ถ้าเราคิดว่าเราเหมือนเรากลัวผีหลอกนั่นแหละ เราก็เราก็จะเจอผีเขาว่านะ ผมก็คิดว่าอย่างนั้นแหละที่ผมเรียนมาที่ผมไปฟังเขามานะ แต่ว่าหมู่เจ้าอาจสิบ่เคยเรียนรู้บ่เคยฟังเนาะโอ้ยมดแดงมดแดง มดแดงครับมดแดงกัดมดแดงกัด มดแดงกัดคุมตา เพราะฉะนั้น หันไปเรียนรู้ออนไลน์นำกันเด้อพี่น้องเด้อ หันไปเรียนรู้ออนไลน์ด้วยกันมั่งไม่ใช่ว่า มดแดงหลายแท้ มดแดงกัดครับ นี่แหละผมก็เฮ็ดเลี้ยงงัวไปนำตอนนี้เลี้ยงงัวไปนำเฮ็ดออนไลน์ไปนำครับ เป็นหยังถิ่มเป็นหยังจั่งถิ่มออฟไลน์เลี้ยงงัวบ่ได้เพราะว่ามันก็ยังมีอ่าความหวังให้เราอยู่แม่นบ่มันยังมีความหวังให้เราอยู่เราก็เฮ็ดไปพร้อม แต่ว่าผู้ใดเฮ็ดเกษตรแนวอื่นประสบความสำเร็จอยู่ก็ก็เฮ็ดต่อไปเนาะคันมันมีรายได้อยู่ก็เฮ็ดต่อไป แต่ผู้ใดบ่มีรายได้ก็ลองเบิ่งเด้อลองอวยหางานออนไลน์เบิ่งเด้อพี่น้องเด้ออวยหางานออนไลน์คือผมนี่แหละก็เฮ็ดถึงว่าสิเฮ็ดเกษตรสำเร็จก็เฮ็ดออนไลน์ไปนำก็ได้ก็หลายๆคนก็หลายๆคนเพิ่นก็ไอ้มีร้านค้าเพิ่นก็ยังเฮ็ดออนไลน์เนาะผู้ลางคนเพิ่นขายของตลาดนัดไปนำเพิ่นก็เฮ็ดออนไลน์ไปนำได้คือกันเบิดเพราะฉะนั้นลองเบิ่งเด้อลองเบิ่งเด้ออย่ามัวแต่ย้านเด้อเดี๋ยวผมสิไปชวนหมู่นำอันหมู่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 อ่าตอนนี้โตเฮ็ดงานบริษัทรึเฮ็ดงานอิหยังรับจ้างระบายเฮ็ดอิหยังอยู่ไสนั่นลองหางานออนไลน์นำบ่หมู่เด้อหมู่เด้อเด้อลองเปิดใจอยู่อย่ามัวแต่ย้านอย่ามัวแต่คิดว่าเจ้าของเฮ็ดบ่ได้เด้ออย่ามัวแต่สั่งสมองเจ้าของว่าโอ๊ยกูเฮ็ดบ่ได้ดอกกูเฮ็ดบ่เป็นกูล้าสมัยอย่าไปคิดจั่งซั้นเราคิดจั่งใดมันได้จั่งซั้นเราคิดว่าเราเฮ็ดได้แล้วมันก็เฮ็ดได้โอเคครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่คลิปนี้ผมเซาเมื่อยจักคราวผมสิไปเกี่ยวหญ้าต่อเนาะครับเนาะสวัสดีครับ